ยัง
ไปครับกระดี่ยางครับ กูล็อกไว้
กล้องกู ลงก่อน
ฮะ
มึงเถิบซ้ายหน่อย อีกซ้ายอีก ซ้ายอีก
หลุดเฟรมไปแล้วมั้ง
โอ้ยจอขนาดนี้
หมุน
ตีก็ดี
จอเนี่ย
ก็ไม่เห็นกูดินี่ให้เห็นทั้งคู่เลย
ไม่ใช่หมุนมั่งหน้าเนี่ย
ไปอีกไปอีก
กูว่าได้แน่เว้ย ปลากัดข้างหน้าแน่เนี่ย
หางมะพร้าวเลยนะ วัดทั้งวัน ไป
ไปไหน
บ้านดิ โอ้ตั้งเป้าไว้ HUNTER 15 คลิป
เป็นไง
กระดี่10 คลิป
เป็นไง
ได้กระดี่ไป8ละ
เฮ้ยไกลเลย นี่8เลยอ่ะ
แค่แล้ว
ไปที่ไหนมา8วะ
ตรงนู้น3ตรงนี้4ตรงนี้ตวง
เฮ้ย
ธรรมดาโลกจำนี่ไหน นี่เหมือนจะบ้างัดเขาให้ยังเอาหลุดอีก
โอ้โหหลุดเลย
อ้ายบ่อยากเสือสายตาอังบอกปลาไก่ตรงนี้ไม่ใช่
ว่าภาพตรงหน้า
นะ ที่เป็นความจริง
ปลากัดตรงหน้าครับ หลุดไปแล้ว ชาวลก ตกใจมันกระแทกโป๊ะ
มะพร้าวมีมะพร้าวไหมเนี่ยเดี๋ยวแม่สลบกูว่าเดี๋ยวสลบ
ทั้งคู่
ทั้งคู่ เดี๋ยวสลบโดน
เป็นมะพร้าวเขียวอยู่ไม่ใช่เหรอ เปล่าหนูก็แทะไว้ควร
คนมันจะโดนอ่ะ
ให้คุณไม่ได้แดกข้าวไว้ไง
วันเจ็บจิ๋มมึงวันเจ็บจิ๋ม
แม่มันโผล่มายิ้มไง
ไม่อยากเจ็บจิ๋มจะยิ้มให้พี่ ตอนเช้าแม่งกัดแม่งมันนี่หว่า
ตอนเช้าโคตรมันเลย9 โมง 10 โมงอ่ะ
นุบ แล้วแม่งกัดแต่ละตัวนุบ ตึก สายอยู่ตึกนะ
โอ้ย
แม่งเล่นทุกรอบเลยเฮ้ยตัวนี้เว้ยเอาไอ้กลัว วอนแล้วไอ้นี่วอนวอน วอนแล้วกูไม่ได้กินข้าวเนี่ย ผ่านหลุมผ่านหลุม
โอ้โห โหมันสีน้ำขึ้นเลย
ขึ้นเลย
เออ
แน่แน่ เล่นตั้งแต่นู่นเลยเฮ้ยไม่มีตัวเดียวเนี่ย อันแน่อันแน่อันแน่
โอ้โหโอ้โหโอ้
เอายี่
ย ตาก็ดวนแม่งข้าวไม่ต้องแดกกันแล้ว
ไม่อยู่แล้ว
อันแน่อันแน่ ยัง
ยัง
เลย
มันยังไม่เลิกกันอีก โหมันตีน้ำขึ้นเลยไอ้เหี้ย
มันกัดพี่เอกอะ
กัดดีเหรอ
กัดอีก
จะไม่เอาละ
ไปที่ มันติดร่องมาเลย
ไอ้เจี๊ยเหรอ
เนี่ยยัง
ยังไม่หยุดกันอีก อะไรนะ ตามมาถึงนี่ดู
โอ้ยดูเออ
มัน จะเอาให้ได้ไหม เดี๋ยวกูจัดให้
ดู ดูมันดูมันดูมันยังเอามึงเอา โดนกูละโอ้โหจังหนักเลยตัว
เอาจนได้เอ้ย
โอ้ ย โอ้โห
เอาจนได้อ่ะเฮ้ย
เกือบ 2 โล
ได้ตามกัดทุกไม้เลยอ่ะตามกัดจนเรื่องดีเนี่ย
โอ้ กูละ
เสร็จแล้วเจี๊ยบ
ได้ตามกัดทุกไม้เลยอ่ะ
หนู ไอ้หนู
หนู
แอบหน่อยจะเอาปลาขึ้น
แม่
รอ
วัดสุดไปเลย
โอ้โห
ใหญ่สุดแล้วมั้ง
เฮ้ย2 โลเลยว่ะ
2 โลกว่าทีนี้
เฮ้ยผอมไปหน่อยฮะ
โอ้โห
บังกล้องเดี๋ยวบังกล้องกำลังจะกัดอีกแล้ว
รำคาญ
นึบแล้ว
นึกแล้ว ก็แน่นอนครับเป็น
อุ้ยถ้าอุ้ม 2 โลอ่ะ
กระดี่
2 โลถึง
ดีครับกระดี่ยางนะเป็นหนึ่งครับตัวนี้นี่นะ
ดูยังอยู่ยังมีตัว
สีเขียวนะครับ
ยังอยู่
นี่ฮะ เขียวมะนาวครับตัวนี้เขียวมะนาวดูฮะเขียวมะนาว
มะนาวสุกหรือมะนาวดิบ
ก็อันนี้น่าจะสุกแล้วฮะเหลืองเลย ก็โอเคอันนี้เอาไปกินได้ต้มยำได้ฮะมะนาวสุกแล้ว
ปลาหรือเหยื่อ
ทั้งปลาทั้งเหยื่อฮะใส่รวมกันไปเลยนะฮะ ตกลงปลาจะกัดยังเนี่ย
จะกัดแล้วกัดแล้ว
ก็โอเคครับกระดี่ยางนับเป็นหนึ่งเยี่ยมครับ
มึงโชว์กล้องใครวะ
กล้องกูดิ